เฮียแม่งวางเฮียอะไรเนี่ยตัวแอตตาเนี่ย
บีบี
โว้โหโว้
เสียงมัน
ปิดให้ปิดให้ปิดให้
มันแรงจังอ่ะ
อ้าวเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ
เดี๋ยวรู้ปลอมมันอ่ะรอยตีนมัน
เฮ้ย
ใช่เหรอ
หลอกแล้ว
ว่าชัดละ
เออ
ปอนกูอยู่กับมึง
Spike planted.
พี่พร้อมกันพี่พร้อมกัน
เจ็บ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 
ตายแล้วตายแล้ว
เจ็บป่ะเบส
เดี๋ยว
ฝั่งซ้ายนะเจมีนะเฮ้ยไม่หน้า
อะไรหน้ามึงเลย
แล้วที่ป้อมดีดัน
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ป้อมพังแล้ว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 
One enemy remaining.
เย็ด
สวยสวย
ดูน่ะมันอยู่นั่นแหละเจ
โอ้
กูดัน
เออ
สวยแล้วสวยมากสวยสวยมากสวยมาก
ความสำเร็จไม่ได้สร้างเมื่อวานปีนขึ้นไปเพื่อเป็น number one ไม่ตามใครตามที่ใจต้องการ We go hard we go ไม่ต้องรอให้โชคดี yeah ไม่ต้องรอให้โชค
มึงไปไหน
เออมึงออกดิดอ่ะ โอ้ติดติดไอ้เหี้ย
มันมีดูดอ่ะ
เพื่อนอยู่เมน
เปลี่ยนแล้วนะ
สองตัวเลย
เอ้าเอาแล้ว กูนึกว่าอยู่ใกล้ รถกูดูดอะไรวะน่ะ ไอ้ดัน smoke ไม่ดันไม่ smoke ปิด main วะ
เอาดันออกไป แล้ว
Last player standing.
เตะสายแลนหลุด เขาบินมาแล้วสามตัวเลย
นี่ตัวนึง
Spike planted.
Main ตัวหนึ่ง main ตัวหนึ่ง main อยู่นี้อยู่นี้ตัวหนึ่ง
ตรงที่ปิดประตูอ่ะ
129 129เออโยรู้129ปอนด์ เออ
สวยสวยสวย
มีปืนอยู่มีปืนกูอยู่
One enemy remaining.
ไหนไม่รู้อ่ะ
น่าอยู่ลึกน่าอยู่ลึก
อยู่ประตูเอ้ยบันได
CT
สวยสวย
ไอ
แอตตา
เออ
แพทออกไปได้ปะวะเฮีย
ไอตาน่าจะไตเวนปอน
อันเดอร์
อะไร
เฮ้ยเฮียสวัสดิ์
ที่นี่อยู่นอกที่นี่
กูเลยไกลกูเลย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 
กู
Right now.
ครึ่งหนึ่งเลยเล่นปอนครึ่งหนึ่งเลยเล่นครึ่งหนึ่งเลยเล่น
มันเออ
เฮียทำเนี่ย
โอ้ไม่ทัน
โอ้ยเออ
โอ้ย
เฮียดันไอ้เฮียดันคนเดียว
เอ้ากูเมื่อกี้มึงเหลือสามคนไม่ใช่เหรอวะ
สองไอ้ดัตมันยืนบ้านไง ก็เหลือกูกับ
ฮะมันออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มันขึ้นอยู่ข้างบนอ่ะ
อ๋อ
ขึ้นอยู่ข้างบนแล้ว
เฮ้ยขวาขวา
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ใน site อ่ะ สองตัวเลย
โอ้ ยแม่ไม่หยิบปืนขึ้นมาเหรอวะ
โอ้โหหยุด
โอ้ผิดอัน
โอ้
เน็ต
โอ้ทำตัวอย่างนี้
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยดัต
โอ้
ก็ยังไม่ตาย
แอตตาโคตรเจ็บ แอตตาเจ็บมากปอนปอนแอตตาเจ็บมากเอาเลย เดินยิงเลย
โคตรเจ็บอ่ะไม่ทันแล้ว
โอ้โห
หายละ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เยียด
ไอ้เหี้ย
ไอปอนทีนี้มึงมีประสบการณ์ไปเล่าให้หลานละประสบการณ์เฉียดตาย
สุดขาไปให้เราไอ้หลาน
ลงไปทำไมวะหน้า
ยิงไปเลย
One enemy remaining.
หมดแล้วหมดแล้วดัต
ไอ้สัตว์ระแวงเลยเนี่ย ระแวงเฉยเลย
Under heaven สองตัว under heaven สองตัวโยรู้ว่าเขาไม่มีปืนเขาไม่มีปืนมีข้างหน้านี้ตัวเดียว
เจ็บใจเว้นสองตัวดัดใต้เว้นสองตัว ไม่มีไม่มีอยู่ใต้เว้นสองตัวใต้เว้นสองตัว
Under heaven สองตัวเว้ย
นี่เชียร์เชียร์ตรงนั้นตรงนั้นนี่
One enemy remaining.
ใต้เว้นใต้เว้นตัวท้ายใต้เว้นตัวท้ายใต้เว้นตัวท้าย
อยู่จอยอยู่ข้างนอก
เย้ดันเก็บสาม
กูวะ
เป็ดเอามันให้ตายเออ
ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่
Down mid. One enemy remaining.
เราอยู่นั่นหมดเลยดีกว่า
ถ้าไปขอสู้กับใครอีกแล้ว โอ้ยปอนมันนำกูเลยไอ้ปอน
เออปอมมึงเกินไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยไม่ดูกู
ช็อตช็อตช็อต
นี่เอ้ยโดนแฟด
กูได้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 
ไป ไป กูไปกูไปชนะแล้วเฮ้ยโอ้โห
แล้ว
อุ้ยอะไรอ่ะ
ข้างหลัง
โอ้ย
ที่โยรู้แม่งยืน under heaven ตั้งแบบตั้งแต่ต้นเข้ามาไอ้เหี้ยแม่งยังไม่ตายโหงเลย
ไม่รอดไม่รอดปอนไม่รอดไม่รอดไม่รอด วัดเลยวัดเลยวัดเลยวัดไป วัดอีกตัว สวย
Remaining. Spike
main main อยู่ main อยู่ main อยู่ main
อะไรอ่ะ โอ้ช็อตช็อต
ทำมาทำมาทำมา เฮ้ยจะขวางทำไม
บังไง
อยู่นั่นใช่ปะ
วิ่งออกไปแล้ว
ดัดอยู่นิ่งไว้ตั้งเป้าด้วยกันสองคนเลยมาแล้ว
มาแต่คือ spike drop แล้วเขาจะวิ่งออกไปอย่างนั้นเหรอ
อะไรไอ้เหี้ย
มันรู้
เราต้องเดินด้วยกันดิ
นี่นี่ปอนปอน
Last player standing.
ไอ้ปอน
เพื่อน
ไปกู้ดัดไปกู้
ชอดชูชวากูเลย
มีปะ
เจ็บเจ็บตัวหนึ่งเจ็บตัวหนึ่ง
ล้างล้างล้าง
เอ็กคิวจอยมันไหวปะวะนะ ทีมเขาอะ
Player standing.
เอากูถามตรงว่าไอโอเมนอะมันไหวเปล่าวะ
ไอ้ปอน ทีมเขาไม่มีด้วยไอ้เหี้ย
เออแต่เขาเข้าได้ เพราะเขามีแอตตา
มองไม่เห็นนะ
ยืนลืบ
ไอ้เหี้ยมันสีแดง
โอ้ยโอ้โห thank you เพื่อน
เลยไปเลยกลางกลางกลาง
มาเลยมาเลย
ปิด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 
รู้แต่กูวาง
ไอ้ดาไปดักมีดดา
เอ้า
มันอยู่มีดาตัวสุดท้ายอ่ะโอ้
Enemy remaining.
ขอโทษเพื่อน
เราเล่นไปเราเล่นไป
ไม่ใช่มิดนะระวังเด้อ
เมื่อกี้มันยิงกูสะดุ้งโยงอ่ะ
โอ้โห โผล่มานะหัว กูแตกเลย
I'm still here, amigo.
จิตวิทยามันเลย
I dropped the spike.
เอ้าแดบติด แดบติด
เข้าเข้าเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยตัว
ร้อนเต็มหน้าพวกมึงเลย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่เต็ม
มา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 
กูเนี่ย
ยิงบอลหน่อยยิงบอลหน่อยกูเจ็บมาก
Spike down B.
โอ้
ตัวหนึ่งไอ้เหี้ยกูไม่นึกว่าเขาจะพอส
I have
ไอ้ปอนไอ้สกายมีสเปกตู้นะ
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ย
Last player standing.
สั่นเป้าวันไหวเมื่อกี้
เหลี่ยมไม่พอหรอกไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
โอ้ ช็อตไม่มี
ขวาขวา
Spike down A. Last player standing.
เฮ้ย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 
ไม่เดินผ่านเลย
เกมที่อะไรเนี่ย
โอ้ย
ลองไม่ต้อง
โอ้ไม่ต้อง smoke ปิด under ดิโอ้ย
โอ้สุดยอดแล้วบล็อกกู
โอ้ย
ไม่ได้บล็อก skill มัน
โอ้ย
ไม่ใช่คือเมื่อกี้ยืนติดกูอยู่เลยไอ้เบนซ์อ่ะ
ไม่โดนไฟกูหรอ
ไม่โดน
หลังเจ็ด102
โอ้ลงมาแล้ว
One enemy remaining.
Target destroyed.
สวย
สวย
บอลนี่นี่
ใต้
เจ็บเจ็บตาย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  มีประตูยัง
โอ้ยเหี้ยกูเนี่ยจะตาย
ไปแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว heaven ตายหมดแล้ว
Spike down A. One enemy remaining.
หลังมาหลังมาหลังมาตัวท้ายท้ายหลัง
เจ็บเจ็บ119 119
เชื่อเอ้ยแล้วกู เย้เด้ เฮ้ย27เลยอ่ะปอนเกินหน้าเกินตาไปแล้ว
เฮ้ยได้เจ็ดเลยเหรอ
มาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิมันใกล้ใกล้ไปไหน
แล้วเหรอ
ยังน่าจะยัง
Recalling my bot.
เฮ้ยมันจะกู้
พูดจริงด้วยแหละดูท่าแล้ว
One enemy remaining.
ครึ่งหนึ่งแล้วปะวะ
ครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว
Calculated.
ป้อมยิงป้อมด้วยยิงป้อม
เอาไอ้ประยุทธ์เฮียไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โทษโทษโทษ
เฮ้ยไอโอปินวางดิ มันตี ไหว
One enemy remaining.
โอ้โห
น้องใครอ่ะ
บด
ไม่หยุดเมน
Bomb buddy out.
แก้ก่อนได้ปะแก้ก่อนได้ปะกูล็อกให้อยู่
โอ้ยเหี้ย
แก้แล้ว
มันต้องล็อก วัด
โดนแฟนไว้ อ่ะ
One enemy remaining.
Ultimate is ready.
เอ้ย
I love explosions.
ไปไปแล้ว
ดีดีขวา
แอตตาเจ็บอยู่โอ้ยเหี้ยเอ้ยแอตตาเจ็บแอตตา101อ่ะ
ตีเลยตีเลย
ติด
เบส
Player standing.
โอ้โห
โอ้ย
Switching sides.
เริ่มใหม่
เอ้ากดผิดไอเวน
นิว
Spike down
เพื่อน
A. 30 seconds left.
ขามดาว
Satchel out. You are divided.
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
น่าจะเก็บบอม
มันกากอาณาเขต
Last player standing.
ไม่โดน80แพนทันอยู่
10 seconds left. Spike planted.
ตายแหละ
เข้าใจแข่งวางน้ำเหี้ยอะไรวะ
ไม่ถ้าไม่วางมันก็ไม่
ถ้าไม่วางมันก็แพ้เหมือนเดิม แต่ถ้าวางมันก็แพ้อยู่เดิม
ไม่แต่ว่าถ้าพีคแล้วเรายิงไอเจมันอาจจะชนะได้ไง
ใช่เพื่อน
ไม่โดนปอนหลบได้
เฮ้ยมันดูดอะไรล่ะเฮ้ย
เฮ้ยมันดูโคตรเหี้ยเลย
วางนะ
ไอ้โคตรเจ็บ
เอายี่
Remaining.
หลังเหรอกายหรือไง
ไม่
ไม่มีไม่รู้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 ตัวนี้ไม่รู้ รอได้นะปอนถ้าจะเอาชัวร์
Out of charges. Turret out.
Last player standing.
โอ้มันรู้อีก
ไกลเห็นอยู่ไกลเห็นอยู่
Turret destroyed.
โทษทีปอน
Bomb grenade out.
ก่อนกูนะ
เอ้า
ระเบิดระเบิด
Attackers win.
เหี้ยวางการว่ะ
มาถึงตอนกูพากพับจีเป็นทำนองกูพ่นคำผ่านลำคอได้แค่สองคำให้มึงจองจำเปลี่ยนเป็นลองทำกลายเป็นทองคำไม่ต้องกำดอดูแลวจดดูแลวจำกลับไปหัดมาละกันเพราะกูเชื่อว่าสักวันคนที่กล้าลงมือทำไม่มีคำว่าเสียใจต่อให้ใครจะไม่จำต่อให้กูจะไม่ดังต่อให้มึงจะฟังไม่ฟังต้องลองดูเอาเองละกันอยู่ที่ว่าจะทำไม่ทำเสียงมึงมีแสงไม่ต้องเถียงพรแสวงมึงมาก่อนอย่าอ่อนแรงปีนกำแพงกูพร้อมแซงมาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงต่อให้โลกจะเปลี่ยนแกงกูจะเป็นคนเปลี่ยนเกมเส้นทางที่เลือกกูจะเสี่ยงเองความสำเร็จไม่ได้